สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เอ่อจะพามาปลูกเตยหอมนะคะ เตยหอมนะคะ อันนี้ได้ได้เตยหอมมา ได้เตยหอมมาสองกอนะคะ ได้เตยหอมมาสองกอเดี๋ยวจะปลูกให้ดูนะคะ เอ่อที่ได้มานี่มันมันเก่ามากแล้วนะ เดี๋ยวจะปลูกให้ดูนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณยายจะเล่าให้ฟัง นี่นะคะ ได้กอมากอกอใหญ่ นี่นะคะอันนี้มันแก่มากแล้วนะ แก่มากแล้วเราก็ตัดออกนะคะ ตัดออกเลย นี่ เป็นกอใหญ่มาอย่างนี้นะคะ นะคะ เราก็ตัดออกเลย ตัดออก ตัดออกนะคะ เอ่อ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะ มันก็นี่อันนี้เราจะเราจะเอามาปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ดึง ใบแก่ดึงใบแก่ออกนะคะ ดึงใบแก่ออก เนี่ยค่ะ ดึง ออกประมาณนี้นะ ประมาณประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอ่อหาที่ปลูกให้มันใหม่เลยนะคะ คุณยายจะใส่ในถังนะ ใส่ในถัง ใส่ในถังไว้นะคะ แล้วก็อีกกอหนึ่ง แล้วก็จะมีต้นเล็กๆ มันจะมีต้นเล็กๆด้วยนะคะ เนี่ยมีต้นเล็กๆมาด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเพาะต้นเล็กๆกันนะคะ ก็เพาะต้นเล็กๆ นี่ค่ะ ให้มันมีให้มันมีรากติดนิดหน่อย โอเคอันนี้ก็ดีแล้วค่ะ อยู่ที่ดินนะ ดินนะคะ ดินจะต้องเป็นดินแฉะนะ เป็นดินที่แฉะนะคะ ถ้าถ้าดินไม่แฉะนะ เขาจะ ไม่โตนะ ไม่โตแห้งตาย แห้งตายเลย นะคะ ต้องหาดินแฉะๆให้เขานะคะ นี่ต้นเล็กๆต้นเล็กๆเราก็เออ เอามาปลูกได้นะคะ นี่ต้นเล็กๆนะคะ ได้มาสองกอนะ ได้มาสองกอ บ้านบ้านน้องชายนะ บ้านน้องชายก็ให้มาสองกอ คุณยายก็จะมา เอามาเพาะเพิ่ม แต่ว่าพูดถึงอันนี้นะ พูดถึงอันนี้เป็นรกรากมันเนี่ย เป็นรกรากนี่มันแก่แล้วนะ แก่แล้วไม่ ไม่ได้แล้วเพาะยังไงก็ไม่ขึ้นแล้วนะคะ คือหมดสภาพแล้วนะคะ ทิ้ง อันนี้ต้องทิ้งเลยนะคะรกรากเก่าเขาต้องทิ้งเลยนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นอีกกอหนึ่ง อันนี้เป็นอีกกอหนึ่งนะคะ อีกกอหนึ่ง อันนี้ก็ต้องทิ้งเหมือนกันนะเห็นไหมคะอันนี้รกรากเก่าเขาอันนี้นะคะใช้ไม่ได้แล้วนะแก่เกินแก่เกินเพราะ เพราะยังไงก็ไม่ขึ้นแล้วนะคะอันนี้ต้องทิ้งทิ้งไปเลย นะคะแล้วเราก็มาแยก แยกนะแยก แยกเป็นต้นๆแยกเป็นต้นๆ อันนี้ สาเหตุที่เขาเขางามเพราะว่าที่สาเหตุที่เขางามเพราะว่าเขาปลูกไว้กับเอ่อทางทางน้ำผ่านนะทางน้ำผ่าน เอ่อปลูกไว้กับเครื่องซักผ้านะคะเครื่องซักผ้าเวเวลาน้ำน้ำทิ้งไปอ่ะน้ำก็จะไหลผ่าน ก็ทำประโยชน์ให้อันนี้ได้นะคะ ทุกวันเราต้องซักผ้านะ เอ่อก็ พอเราซักผ้าทุกวันน้ำมันก็ไปไหลไปตรงนั้นทุกวันทุกวันมันก็เหมือนเออเป็นทางทางน้ำไหลผ่านนะทำให้เขาได้ชุ่มชื่นนะคะทำให้เขาได้ชุ่มชื่น ตัดใบแก่ ตัดใบแก่ออก สาเหตุที่คุณยายต้องเอ่อหาว่าปลูกเพราะว่าอันต้นเก่าของคุณยายมันตาย ต้นเก่าของคุณยายมันตายแล้วคุณยายต้องใช้ทุกวันนะคะใช้ต้มน้ำใช้ต้มน้ำทานทุกวันนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล อ่ะแล้วไปงั้นได้ไง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง อันนี้นะคะได้ได้แล้วนะคะได้แล้วนะคะได้แล้วนะคะ แล้วก็ไปใส่กระถางนะคะใส่กระถาง นะอันนี้ก็เอามาปลูกนะคะ เอ่อ การการที่จะปลูกนะคะก็ตัดอันนี้ตัดอันนี้ทิ้งนะคะ นะคะ นี่ค่ะแค่นี้นะคะให้เหลือแค่นี้นะให้เหลือแค่นี้ ให้เหลือแค่นี้นะคะปลูกปลูก ตัดทิ้งเลยตัดทิ้ง แต่ใบใบคุณยายก็ไม่ทิ้งนะเดี๋ยวคุณยายจะเอาไปตากแห้งไว้นะคะ ตากแห้งไว้ ใช้ได้ อันนี้เป็นเตยหอมนะคะเป็นเป็นเตยหอมนะ มันก็จะต่างกับเตยเตยที่ เขาปลูกเอ่อ ไว้สำหรับเอ่อบูชาพระอันนั้นคนละอย่างอันนะ ที่เราไปซื้อตามนั้นน่ะมันก็จะไม่หอมนะอันนี้เป็นเตยหอม เตยหอมก็จะมีตามบ้านนะตามบ้านคนเก่าๆ นะคะ นี่ได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็มาปลูกกันเลย นี่ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะ เอากล้องออกก่อนนะคะแป๊บนึง